สวัสดีจ้ะ ตั้งแต่เปิดยังไม่ได้ขายเลยจ้ะ มัวแต่ไปอยู่ในบ้านแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ไปนั่งกินหมูกระทะเพิ่งเสร็จ <laughs> ถ้าขายไม่ได้ทำยังไงอะหรอ มีคนมาคอมเมนต์เมื่อกี้เนาะ ขอบคุณที่มาคอมเมนต์ ไม่ต้องรู้สึกไม่ดีว่าขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเรายังมีเวลาอยู่ไง ถ้าเราขายไม่ได้จริงๆ เราก็จะเอาไปบริจาคนะคะ หรือไม่ก็ไปทิ้งของบางอย่างเอาบริจาคได้แต่บางอย่างมันก็ มันไปทิ้งดีกว่าบางอย่างอะนะ เออ ถ้ามันขายไม่ได้จริงๆเราก็ไปทิ้ง เออ ไปไปบริจาคค่ะ ไปบริจาคมันจะมีร้าน อ่ารับ รับของมือสองอยู่นะ รับรับบริจาค แต่เขาไม่รับซื้อที่นี่เขาจะไม่รับซื้อ รับบริจาคจ้ะ แล้วเขาไปติดป้ายขายใหม่ แพงๆนะเนี่ยแบบเนี้ยเป็นสิบเหรียญนะ ถ้าไปถ้าเขาไปมาเอามาขายอ่ะ เออ แต่ตอนนี้เรายังมีเวลาอยู่ไง เรายังไม่ได้กลับไทยไง ถ้าวันถึงวันที่เราได้ตั๋วเครื่องบินกลับไทยแล้วเราก็คงไม่สนใจแล้วแหละ คงไม่สนใจแล้วก็คงจะเอาไปบริจาคแล้วละจ้ะ พรีเซนเตอร์ you stand here standing here presenter second hand <laughs> พรีเซนเตอร์อยู่นี่จ้า
Mom,
มาแล้วเจ้าของ
Mom, where's that crybaby? I
เพิ่งกลับจากโรงเรียน แดดดีวันนี้ เปิดร้านแล้วจ้า เปิดแล้ว เปิดแล้ว ดูของแต่ละอย่างมีราคานะ ซื้อมาแพงๆนะ ยี่ห้อนะเนี่ย มันเป็นยี่ห้อนะ ยี่ห้อนี้ดังนะ แบรนด์เนมเด้อ ซื้อมาหลายหลายตังค์นะ แต่ขายห้าสิบ แต่ว่าถ้ามันขายไม่ได้จริงๆก็ไปบริจาคจ้ะ เออ อันนี้เห็นว่าเขาจะขายมั้ง เท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้ดอลเดียวสองดอลแล้วใครจะอ่าซื้อแถมไปบ้าง ถ้าใครจะเอา ถ้าขายไม่ได้จริงๆก็ไปบริจาคอะค่ะ ไม่ไม่ต้องคิดมากจ้ะ ไม่ต้องแบบว่ารู้สึกไม่ดีแทน ไม่ไม่ต้องนะจ๊ะ ไม่ต้องเพราะว่า ไม่มีไม่มันไม่เป็นไรอะค่ะ วางไปเงี้ย บางทีเด็กอยากได้ให้ไปเลย เออ แบบเนี้ย เอาไปทำอะไรได้ เออ จักรยานเนี่ยแต่จักรยานนี่ต้องได้ตังค์หน่อยนะ เออ ให้ฟรีไม่ได้อันนี้สักยี่สิบสามสิบเหรียญก็ยังดีเออ เพราะซื้อมาก็แพงหลายตังค์อะเป็นร้อย เออ นะ ไม่ต้องรู้สึกไม่ดีค่ะ ขอบคุณที่มาคอมเมนต์ เพราะว่า ทางเลือกสุดท้ายก็คือบริจาค ไปบริจาค ถ้าเราขายไม่ได้ใช่ไหม เราก็ไปบริจาค ถ้าได้ ถ้าได้ ได้อ่า หนังสือเดินทางไทย ไอ้หนังสือเดินทางแคนาดาแล้วก็ อ่า จองตั๋วเครื่องบินวันไหนได้ตั๋ววันไหนเราได้ตั๋วเครื่องบินแล้วเราก็ เออ เอาของที่ขายไม่ได้นี่แหละไปบริไปบริจาคไปทิ้งไปอะไรก็แล้วแต่ไปบริจาคดีกว่า เออ ไม่ต้องคิดมากค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องรู้สึกไม่ดีแทนอะไรเงี้ย ไม่ต้องรู้สึกไม่ดีแทนว่าขายไม่ได้ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าโอเคมากจากที่นี่ เดี๋ยวทางเลือกสุดท้ายก็ไปบริจาคอะค่ะ ไปบริจาคค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ <laughs> ไม่ต้องรู้สึกไม่ดีค่ะ ตั้งไปอย่างนั้นแหละค่ะ เพราะว่าของมันเยอะ ของมันเยอะ ถ้าแบบขายได้บ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ หรือวันนี้ขายไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เออ ยังมีเวลาอยู่ไงก็เปิดไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วเขาเปิดวันเฉพาะเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ garage sale เขาเปิดเฉพาะเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าเราอยู่ว่างๆก็เลยทำความสะอาดไปด้วย แล้วก็เอาของมาวางด้วยอะค่ะ เออ แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยอะค่ะ <laughs> นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้ะ